หลายคนงงสงสัย
อืม
ว่าเอ๊ะทำไมไม่ได้รับสิทธิเยียวยา ห้าพันบาทนะครับ
ครับอ๋อ
ซึ่งทางกรุงไทยก็ออกมาให้ข้อมูลนะครับ ไปดูกันว่าเขาบอกว่าทำไมถึงไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยา ห้าพัน บาท เพราะว่าถูกจัดอยู่ในกลุ่มเกษตรกร
ครับ
มันมีที่มาที่ไปครับ เขาบอกว่าเนื่องจากระบบคัดกรอง เอ ไอ นะครับได้พิสูจน์บุคคลที่อยู่ในครอบครัวที่ทำการเกษตร และมีการลงทะเบียนกับหน่วยงานเกษตรต่างๆ จึงทำให้รายชื่อเนี่ยเราไปอยู่ในระบบของการทำเกษตรกรรมเหมือนอย่างคุณพ่อเนี่ยอย่างสมมติคุณต้น
ครับ อืม
ทำเกษตร
ครับ
แล้วก็มีลูก สี่ห้า คนช่วยที่ที่เป็นคุณลูกเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่เขาจะใส่ชื่อเนี่ยว่าช่วยทำเกษตรไปก่อน
อืมตั้งแต่เด็กๆเลย
มันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นใช่มันจะลักษณะอย่างนั้นนะครับ
อ่า
ซึ่งเขาบอกว่ามีการตรวจสอบอย่างไรครับ เกษตรกรมีการขึ้นทะเบียน ตรงนี้เขาต้องขึ้นทุกปีนะ
ครับ
กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และการขึ้นทะเบียนก็จะขึ้นเป็นรายครอบครัวเลย
อืม
โดยหัวหน้าครอบครัวเนี่ยจะเป็นคนขึ้นทะเบียนครับ แล้วก็มีการกรอกรายละเอียดสมาชิกในครอบครัว โดยจะให้ระบุด้วยว่ามีสมาชิกในครอบครัวเป็นใครนะอย่างที่บอกนะ
อืม
สมาชิกครอบครัวที่ช่วยทำเกษตรกรรมมีใครบ้าง แล้วก็มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทเนี่ยมีการกำหนดหลักเกณฑ์ให้ครอบครัวที่ขึ้นทะเบียนผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และสมาชิกในครอบครัว เฉพาะที่ช่วยทำเกษตรกรรม
อืม
ระบบจะคัดกรองว่าประกอบอาชีพเกษตรกรตรงนี้แหละครับ จึงไม่ผ่านเกณฑ์
คือบางคนเนี่ยพ่ออาจจะเคยใส่ชื่อไปตั้งแต่เด็กๆคือเจ้าตัวยังไม่รู้เลย
อ่าใช่ ใช่ใช่
นั่นแหละแต่ว่าชื่อมันคาอยู่ว่าเป็นเกษตรกรแบบนี้นะครับ
ครับ อ่า และที่ผ่านมาครับ รัฐบาลนั้นก็ใช้ฐานข้อมูลเกษตรกรเนี่ยเป็นชุดเดียวกัน
อืม
จึงทำให้ความช่วยเหลือเนี่ยเกษตรกร รัฐบาลคือว่าเกษตรกรเป็นลงทะเบียน
ครับ
รัฐบาลก็ใช้ข้อมูลชุดนี้แหละ ในการให้ความช่วยเหลือในเรื่องของค่าเพาะปลูกค่าเก็บเกี่ยว
อืม ก่อนหน้านี้นะ
ใช่ก่อนหน้านี้ปัจจัยอื่นๆนู่นนี่นั่นนะครับซึ่งเป็นมาตรการหลักๆที่เขาช่วยเหลือเกษตรกร
อืม ครับ
มันก็เลยมีรายชื่อเนี่ยคงอยู่ในตรงนั้น
ครับ
แล้วสำหรับเกษตรกรก็ไม่ต้องกังวลอย่างที่บอกตอนนี้ก็เริ่มออกออกมีออกมาแล้วมาตรการที่เยียวยาให้กับพี่น้องเกษตรกร
ครับแล้วเดี๋ยวเห็นว่าอาจจะมีเงินพิเศษนะครับเดี๋ยวอันเนี้ยต้องรอเข้าคอรอมออีกครั้งหนึ่ง
อ่า ใช่
ว่าจะได้ครอบครัวเท่าไหร่เห็นบางข่าวก็บอกว่าได้หมื่นห้าบางข่าวบอกได้สามหมื่นแต่ท่านนายกบอกแล้วว่าทั้งหมดทุกอย่างเดี๋ยวรอฟังจากคอรอมอ
เออ ครับ
อันนั้นน่ะชัดเจนที่สุดก็กำลังเร่งทำให้เร็วที่สุดแต่ว่าเกษตรกรเนี่ยเขาบอกว่าถ้าผ่านปั๊บเนี่ยอาจจะไม่ต้องลงทะเบียนเลยเพราะเขามีทะเบียนอยู่แล้ว
อืมอืม ได้ ใช่
คือเงินเงินก็สามารถ
โอนได้เลย
โอนตรงได้เลยนะครับก็มีประมาณเก้าล้านครัวเรือนทั่วประเทศ
อืม ครับ
ในอีกส่วนหนึ่งสำหรับท่านที่ได้รับข้อความว่าท่านไม่รับสิทธิ์อันนี้เงิน ห้าพัน นะ
ครับ
เดี๋ยววันจันทร์ที่ ยี่สิบ นี้
อือฮึ
หกโมงเช้าเป็นต้นไปเขาจะเปิดปุ่ม ขอทบทวนสิทธิ์
ทบทวนสิทธิ์
ถ้าท่านยืนยันว่าท่านอยู่ในหลักเกณฑ์นะฮะท่านเข้าไปกรอกตรงนี้ได้แล้วเดี๋ยวเขาจะมีเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เนี่ยมาคอยดูเลยว่าสมมติคุณอ๊อฟบอกคุณขายลูกชิ้นอยู่
อืม
ตอนนี้ผมลำบากเขาจะมาดูในพื้นที่เลยว่าคุณอ๊อฟขายลูกชิ้นจริงไหม
เออ
และจะขอถ่ายรูปคุณอ๊อฟด้วย
อื
อาจจะถ่ายรูปกับรถเข็นลูกชิ้นที่คุณอ๊อฟขายอยู่หรือว่าไปถ่ายรูปที่ตลาดที่คุณอ๊อฟขายของอยู่
ม อ๋อ ครับ อืมอืมอืม
เพื่อยืนยันตัวตนว่าคุณอ๊อฟเนี่ยเป็นคนที่เข้าหลักเกณฑ์จริง และพอผ่านปั๊บเนี่ยเขาจะรีบโอนเงินมาให้เลย
อืม นี่ไง
อันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะ
ครับ
แล้วเขาจะมีให้เปิดเขาเรียกอุทธรณ์
อุทธรณ์
นั่นแหละก็คือการทบทวนสิทธิ์
อ่า
เดี๋ยววันจันทร์ที่ยี่สิบเนี่ย
นี่แหละเริ่มแล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือบางคนอาจจะมีชื่อค้างคาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่
ไปเจอกันในเว็บนะครับ อืม ครับ
ไปถอนสิทธิ์ก็น่าจะได้น่าจะทันอยู่นะ
ผมว่าน่าจะมีโอกาสนะ เพราะสมมติตั้งแต่เด็กๆ
เออ
สมมติ ยี่สิบ ปี
ครับ
ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับการเกษตรเลย
อ่า
เราก็ทำอาชีพของเรานั่นแหละ
อืม
นั่นแหละก็จะเป็นโอกาสที่ท่านได้พิสูจน์ตัวตน